Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
ตอนนี้เรากินข้าวลิงอยู่ระหว่าง อ่าเรามาจากเมืองน้อยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะไป อ่าเวียงแหง
Always down and ready to ride. One by one, billion by billion, you're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time, time for a girl on time.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องล้อหมุน Touring ครับผมสำหรับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่สามนะครับ จากที่เมื่อเช้าได้มีปัญหากับ Forza นะครับ ก็คือน้ำมันเครื่องมันไหล ตอนที่เราอยู่กันที่ปางอุ๋ง พอลงมาจากปางอุ๋งหาอู่ซ่อมรถนะครับ ให้พี่ช่างเขาได้เช็คดู สรุปก็คือกองน้ำมันเครื่องมันหลวมนะครับทำให้น้ำมันเครื่องมันไหลหยดลงพื้น พอซ่อมรถเสร็จก็โล่งใจนะครับ ได้เดินทางกันต่อ จุดหมายปลายทางสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปกันที่ดอยอ่างขางนะครับ เราก็ดูจากแมปแล้วก็จะมีทางลัดนะครับ ออกจากปางอุ๋งเข้าไปแถวๆปายนะครับ แล้วก็วิ่งเส้นถนนหลวงหมายเลข หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ ซึ่งมันเป็นทางลัดมาจากเมืองน้อยมุ่งไปที่อำเภอเวียงแหงนะมันก็จะย่นระยะทางไปประมาณ เจ็ดสิบ กิโลได้ แต่ว่าทางนี่แบบสุดยอดมากเลยนะครับ ก็จะเป็นลูกรังมีหินลอย แล้วก็เป็นทางชันนะครับ มีทางฝุ่น ทางก็ค่อนข้างโหดเลยนะครับสำหรับเส้นทางเมืองน้อยเวียงแหงนี้นะครับ ขอความกรุณาเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
นี่ถ้าเกิดยางแตกในนี้นี่เผาเลยเนี่ย แม่งติดเออถ้าเกิดรถ adventure ไหนแม่งลุย เนี่ยที่วิ่งคานเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะถ้าเกิดบิดแล้วแม่งตูด เนี่ย เนี่ยหน้าแม่งก็สาย เดี๋ยวทางขาดครับ จานสางนี่สะพาน โอ้ยกระแทกไปแล้วหนึ่ง โอ้ย ดูทางเริ่ม เริ่มไม่เป็นทางไอ้ชิบหายไอ้ ลงหลุมนี่ ช่วงล่างพังอีก คือรถมันไม่เหมาะกับการลุยอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย ร่องลึกมันหินอะไรไหว นี่ยังเป็นหินกรวดไม่เล็กๆไปยังไง
ไม่จะเก็บรูปหรือเปล่า
อ๋อไปเลย ก็จะถ่ายอยู่ เช็ดโทษ โอ้โอ้โอ้เอียง ต้องลุยมันหยุดไม่ได้หยุดแล้วรถเอียง เออเออ ฮาลืโหด
ครับกับเทคนิคแล้วก็น้องมาช่วยสอนกำลังจะช่วยพอดี
All right, guys, kill the bikes for me. Make sure we clear the road.
มีพอดีมีกลุ่มพี่เขามาช่วยพอดี ขอถ่ายก่อน
โอเคเนาะ
เอาถ่ายวะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
จะจะ ไปอะไรอ่ะ
พยุง พยุงพยุงวันนี้จะเข้าเกียร์ โอเค เอาเลย
นี่ปกติไหมครับ พี่
Uh, tell them kill the engine.
ฮะ
ปกติไหมครับควันแบบนี้ครับถ้ารถลง
Go, go, uh, cut, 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 cut.
ดับดับดับเครื่อง
Uh, kill, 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 kill.
เอ่อ ปีมันโดนท่อปะ
เออไม่โดน
มันไม่รั่วอะไรนะครับ ไม่มีนะครับ ออกมาจากท่อเลยครับ
ตรงนั้นอะไรนะใบไม้เหรอ
มีอะไรหยด
น้ำมันคงเข้าไปในเครื่องอะครับพี่
Good thing we got some engineers.
เออน้ำมันน่าจะไหลลงท่อ
ครับ
เนี่ยพอมาหยดทิ้งตรงนี้แล้ว
Just again, the type of type of road.
แก้ไขยัง ไงได้
You got something on the high, typically
Um, what what do you guys think?
thousand thousand baht
So it's, it's burned the oil on it.
Yeah.
So it's something, the gasket might have cracked inside, so you can smell the oil.
อ๋อเขาบอกว่า
So the more you start, the worse it's gonna get.
เขาคิด เขาบอกว่าเขาคิดว่ามีอะไรเข้าเติมแตกอยู่ข้างใน
That's why it's still smoking now.
ข้างในอะครับ เขาบอกว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เขาไม่แนะนำแบบเปิดแล้วก็เร่งเครื่องอะไรประมาณ
I think they're gonna have to get a get a truck for recovery for it.
ตอนนี้เรากินข้าวลิงอยู่ระหว่าง อ่าเรามาจากเมืองน้อยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะไป อ่าเวียงแหง ซึ่งข้างหน้าเนี่ยจะมีด่านด่านทหารแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ จะเป็นเวียงแหงนะ อีกไม่ถึงสิบกิโลก็เป็นทางดีแล้ว ตอนนี้เรากำลังหาทางช่วยเหลืออยู่นะครับ <laughs> มาติดอยู่ในกลางหุบเขาเนี่ย เดี๋ยวเอาท้ายกระบะไปตรงนั้นนะแล้วเอา บี เอ็ม ขึ้น จะได้เข็นหน้า ลอง
ไม่เป็นไร
ไปครับ
ไปครับ มาอย่างฝูงลงอย่างหมา
<laughs> เดี๋ยวเรากลับไปที่ปายฮะ
ที่ปลายครับเจอกันที่ปลายครับ
เดี๋ยวผมก็ขี่ไปตามไป เดี๋ยวเรา ย้อนกลับไปเข้าปายนะครับ เพราะว่า ไปเข้าตัวเมืองปายจะมีแบบ ศูนย์นะตอนแรกเมื่อกี้เมื่อกี้รถยกเขาเพิ่งโทรมา ก็คือให้ลงจากไปตรงตรงนี้ก่อนละ แล้วเดี๋ยวมีรถอ่ารถสไลด์ของทางพีเอ็มเข้ามา ย้อนต่อนะ
GS ก็ได้ล้มแล้วก็พอตั้งรถต้องรอคนมาช่วยยกนะเพราะว่า GS มีน้ำหนักค่อนข้างมากก็ยกกันสองคนไม่ไหวพอดีมีกลุ่มรถวิบากมาก็จะเป็นชาวต่างชาติแล้วก็มีไกด์คนไทยนะครับก็ได้ช่วยยกนะครับชาวต่างชาตินั้นก็เป็นทหารอเมริกันนะครับเป็นช่างเครื่องเรือพอสตาร์ทเครื่องน้ำมัน น้ำมันเครื่องมันไหลเข้าไปในท่อนะครับทำให้ควันนี้ท่วมเลยทหารอเมริกันที่เป็นช่างเครื่อง engineer ครับเขาก็บอกว่าอย่าไปฝืนสตาร์ทมันเราไม่รู้ว่าข้างในอะไรมันหักนะครับทำให้น้ำมันมันท่วมย้อนเข้าไปในท่อนะก็อาจจะเป็นอันตรายนะฮะก็เลยไม่ได้สตาร์ท หลังจากที่กลุ่มรถวิบากช่วยตั้งรถขึ้นมาได้นะครับแล้วเขาก็ไปกันต่อแล้วทีนี้กินข้าวลิงกันอยู่สองคนนะครับมีชาวบ้านนะครับขับรถกระบะมาขอความช่วยเหลือให้ขนรถลงไปที่ตัวเมืองปายนะครับต่อมาก็มีกลุ่ม ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้าขับมาสามคันขอความช่วยเหลือให้เขาช่วยยกรถขึ้นกระบะนะครับ ยังมีความโชคร้ายในความโชคดีนะครับในตรงที่ใกล้ๆกับรถล้มนั้นมันจะมีเนินนะครับก็เลยเข็นรถขึ้นเนินนะครับแล้วเอากระบะถอยเข้ามาตรงเนินหลังจากนั้นเราไม่ได้ไปที่เวียงแหงนะครับก็ตีรถกลับขึ้นกระบะมาพี่เขาลงมาส่งที่ตัวเมืองปายนะครับต้องขี่ย้อนกลับมาที่ปายแล้วหลังจากนั้นจุดหมายที่เราจะไปอ่างขางก็ล่มนะครับก็เลยวางแผนกันใหม่ว่าคืนนี้เราจะไปนอนกันที่อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง
มันสั่นนะ เออ ตอนนี้เราลงมาอยู่ที่ตัวปายอำเภอปายแล้วนะ กระบะมาส่งเรียบร้อยแล้ว เนี่ยอาการตอนที่อยู่บนดอยตอนนั้นอ่ะควันมันท่วมแต่ท่วมยิ่งกว่านี้ไง
พอได้ขนรถลงมาที่ตัวเมืองปายแล้วนะครับ ในเมืองปายก็มีสัญญาณโทรศัพท์แล้ว ก็เลยโทรไปปรึกษาช่าง บี เอ็ม นะครับของ GS เขาก็แนะนำว่าให้ตั้งรถแล้วก็สตาร์ทรถ แล้วก็ burn ควันให้ควันมันจางลงนะครับพอ burn เครื่องไปได้ประมาณสักสิบนาทีควันก็จางลง
ไปนะ เบอร์
ใจชื้นขึ้นมาก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ
ไป ต้องไปเช็คดูว่าน้ำมันมันยังหยดอยู่ไหมเมื่อเช้า Forza ก็น้ำมันเครื่องหยด พอมาตอนบ่ายนี่ <laughs> จี เอส นี่น้ำมันหยดอีก อะไรกัน <laughs> ตรงไหน ไปดูเหรอ <coughs> กลางตรงไหนได้
จะลองไปดูหรือเปล่า
ไปดิน้ำ
มีสองล้าน
ไปแล้วตรงนี้กลางไหน
ข้างล่าง กับแมน
ข้างล่างนู่นเลย
กิ่งนี่
โอเค
เออ
หลังจากที่ขี่วนหาที่กางอยู่มีหลายลาน สรุปได้ที่ลานนี้แหละ
บอกว่าเส้นนี้
หกโมงลานนี้อยู่ใกล้ห้องน้ำหนึ่งแล้วแล้วก็แบกของไม่ไกล
ไกลห้องน้ำสุดแล้วนู้นใกล้สุด <laughs> แต่นู้นมันตะวันออก
อืม
ตอนเช้าจะร้อน
ตอนเช้ามันร้อนเก็บรีบเก็บไงก็เลยเอาฝั่งนี้
จำ trick จำ trick ที่เราเคยสอนในวิธีเลือก location ในการกางเต็นท์ ให้กางทิศตะวันตก
ดูทิศ
ตอนหนึ่งตอนเย็นวิวสวยสองตอนเช้าแดดมาช้า
ถ้าเกิดทิศตะวันออกก็
กูต้องเก็บต้องเก็บเต็นท์คนแรก
รีบเร็ว <laughs> ก็รีบเก็บรีบออก อันนี้กะเพรากินเหมือนกันครับอันนี้ยังไม่คลุก อันนี้คลุกแล้ว <laughs> หิวมากเมื่อกี้สั่งข้าวผัดไปจาน
ใช้พลังงานเยอะอีกวัน <laughs> เป็นวันที่ใช้พลังงานเยอะ
ตอนแรกกินหมูกระทะ
อืม
เจอราคาเข้าไป <coughs> มันเรามาสองคนนะมันเป็นมีแต่ชุดใหญ่
ยังไปอยู่บ้างอ่างขางอ่ะ
ไปดิพรุ่งนี้ออก นี่ก็มาครึ่งทางเลยฮะ
ใช่ครึ่งทาง
อ่างขาง
เดี๋ยวถ้างั้นต้องวางแผนว่าต้องตัดอะไรออกเพราะว่าเสียไปวัน
ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มกว่าจะครึ่ง นึกว่ากินข้าวลิงจบทริปแล้ววันนี้
เขาบอกว่า ทุกการเดินทางย่อมมีเรื่องเล่า ทุกเส้นทางย่อมมีเรื่องเล่า
เจอเส้นทางหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดเข้ามาไปนะ เมืองน้อย
เมืองน้อยเวียงแห
เมืองน้อยเวียงแหง
เวียงแห
เส้น
เตือนไว้ตั้งแต่ก่อนเดินทางแล้วว่าเวียงแหงอย่าไปโดนอย่าไปอย่าไป แม่งเอ้ยเป็นไงล่ะ
แต่แล้วมาก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเส้นเนี้ยที่เขากล่าวขานกัน
ไม่ใช่ อันนี้เป็นแบบส่วนหนึ่ง <laughs> ที่เขากล่าวขานจริงๆมีแรงกว่านี้
เมื่อเช้าฟอร์ซ่าน้ำมันรั่ว พอบ่ายๆ G จี
จี เอส
เอส เอามั่ง เลียนแบบ
<laughs> ควันท่วม
ดีไม่เป็นไรมาก นึกว่าทริปจบ
หมายถึงคนหรือรถที่บอกว่าดีไม่เป็นไรมาก
รถ
คนนี้ใช้วิชานะ
แล้ว
พอรถเอียงปุ๊บกระโดดหนีเลย
แล้วที่ที่อะไรนะที่บอกว่าตอนแรกที่จะเข้ามานอนห้วยน้ำดังหรือเปล่าอะไร
อืม
มาได้มาสมใจเลยนะ
สมใจเลย
เราได้บอกไปอย่างวันนี้เราได้นอนกันที่ห้วยน้ำดัง
ห้วยน้ำดัง พูดเป็นลาง วันนี้พูดใหม่ พรุ่งนี้ต้องได้นอนอ่างขาง
สุดยอด
<laughs> ต้องตั้งมั่นเลย
จริงจะไปนอนอ่างขาง ออกแต่เช้า
อุตส่าห์อดหลับอดนอนกาแฟก็ไม่ได้กินแม่งเอ้ย
อืม เจอทางฝุ่นไหม
หายง่วงเลยเด็ดยิ่งกว่ากาแฟอีก ห้ามง่วงอ่ะ
หมวก หมวกกันน้องกันน็อกฝุ่นแดงหมด
เสียสมาธิไม่ได้เลย
โอ้ น้ำค้างย้อยเป็นน้ำฝนเลย เปียกแฉะเลย นี่ดูน้ำค้าง บิดโจกนะหยดติ้งติ้งติ้ง น้ำค้างแรงมากครับ ตอนตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่ง อุณหภูมิน่าประมาณสักสิบเจ็ดอ่ะดูในโทรศัพท์เมื่อกี้ เดี๋ยวต้องไปดูในเทอร์โม
ตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งอุณหภูมิที่ได้เฮ้ยอย่าแกว่งดิ อยู่ราวๆ สิบห้าสิบหก หกโมงครึ่งสิบหกองศา และความเร็วลมที่ร้อยยี่สิบน็อต
<laughs> ลมเย็นนะ ตื่นปุ๊บ กินกาแฟปั๊บ <laughs> หนาว น้ำค้างแรงมาก วันนี้ก็เป็นเช้าของการเดินทางวันที่
ฮะ
ห้า
Day five
คลิปเราเหลือตั้งห้าวันเลยเนี่ย
อยากกลับบ้าน
<laughs> เจอแต่ปัญหา แต่การที่เรามีปัญหาเราก็ที่ปัญหาเรื่องรถ มันก็มีเป็นความโชคร้ายในความโชคดี ความโชคดีในความโชคร้ายเอ๊ะยังไง
แต่ว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่มันควรเกิดขึ้นคือ เราไม่ควรมีปัญหา
<laughs> จี จี เอส มีปัญหา จริงๆรถมันหนักมากมันยกถ้าเกิดมันพื้นยกจากพื้นมันไม่ไหวแล้ว อันนี้แบบเออพอดีมันรถน็อกตรงทาง ต่างระดับ ก็เลยเอากระบะถอยไป ยกนิดนึงยกล้อขึ้นรถ แล้วตอนลงตอนลงไม่ได้ถ่ายเหมือนกันเข้ามาในเมืองแล้วก็เจอทาง slope ทางทางยกระดับ คราวนี้ไม่ผิดแผนเราจะไปที่ <laughs> อ่างขาง แต่ตอนนี้รู้สึกฟอร์ซ่านี่สายพานคืดมากเลย มีฝุ่นเมื่อวานฝุ่นน่าจะเข้าจุดข้างกังเลย กาแฟชม ขนมปัง นี่ต้องค้างแรงมาก ตอนนี้ก็แปดโมงจะครึ่งนะครับ เราเริ่มเก็บของกันแล้ว วันนี้เราจะเดินทางไปที่อ่างขางครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า หก ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราเอาของขึ้นมาหมดแล้ว
นะแค่นี้ก็เหนื่อย
น้ำยังไม่ได้อาบ ข้าวยังไม่ได้กิน
เราเคยเห็นชาวบ้านที่เขาตากข้าวกันบนถนน
<laughs> ตาก
ไว้เต้เลย ตากชุดขี่บนถนน
นี่ก็เข้าวันที่ห้าแล้วครับ
ชุดเกลือขึ้นแล้วครับ
เริ่มเริ่มมีกดเกลือขึ้นเสื้อแล้ว อันนี้มื้อเช้าของเรานะครับ เรากินข้าวก่อนออกเดินออกเดินทาง
โมโหหิวนี่ก็น่ากลัว
ตอนนี้เราได้ออกเดินทางต่อแล้วนะครับ ออกมาจาก ที่กลางเต็นท์อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังครับ เราจะเดินทางประมาณสี่ ห้าชั่วโมงนะครับ ได้ถึงประมาณบ่ายสองบ่ายสาม นี่ครับด้าน ด้านขวามือเรา จะเป็นดอยหลวง ดอยหลวงเชียงดาวโคตรสูงเลย มาก ถ่ายรูป นี่ครับ ดอยหลวง เชียงดาว